ต่อไปเป็นเฉลยข้อเจ็ดถึงข้อสิบเอ็ดนะคะ อ่านข้อความแล้วตอบคำถามข้อเจ็ด มาดูข้อความค่ะ ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่โควิด สิบเก้า สามารถทำให้ผู้ป่วยมีอาการปอดอักเสบรุนแรง จนถึงแก่ชีวิตได้ เชื้อไวรัสนี้สามารถแพร่กระจายจากคนสู่คน จากการไอ จาม หรือสัมผัสกับน้ำมูก น้ำลายของผู้ป่วย ดังนั้นเราจึงควรดูแลตัวเองด้วยการหมั่นล้างมือ หรือเช็ดด้วยแอลกอฮอล์ ไม่อยู่ใกล้ชิดผู้ป่วยที่ไอ จาม หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่แออัด และงดเดินทางไปยังพื้นที่เสี่ยงต่อโรคระบาด ข้อที่เจ็ดนะคะ ถามว่าจากข้อความใครปฏิบัติตนไม่เหมาะสม ข้อหนึ่ง กิฟชวนเพื่อนๆมาจัดงานเลี้ยงที่บ้าน ข้อสอง เก๋ยกเลิกการเดินทางไปต่างประเทศ ข้อสาม ก้องช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านไม่ออกไปไหน สี่ ก้อยสวมหน้ากากอนามัยเมื่อไปร้านขายของ คนที่ปฏิบัติตนไม่เหมาะสมนะคะ ก็คือกิฟนะคะ ชวนเพื่อนๆมาจัดงานเลี้ยงที่บ้าน เนื่องจากการจัดงานเลี้ยงที่บ้านนะคะ เป็นการสังสรรค์ที่มีคนอยู่ร่วมกันเป็นจำนวนมาก ทำให้เสี่ยงต่อการแพร่กระจายของเชื้อโรคได้ง่าย จึงเป็นการปฏิบัติตนที่ไม่เหมาะสมนะคะ ข้อเจ็ดตอบข้อหนึ่งค่ะต่อไปข้อที่แปดนะคะ อ่านข้อความแล้วตอบคำถาม คนที่พูดจาด้วยถ้อยคำที่อ่อนหวาน อ่อนโยน ย่อมมีแต่คนรัก และมีมิตรสหายมาก ส่วนคนที่เย่อหยิ่ง พูดจาไม่ไพเราะ ชอบตวาดและด่าทอ ย่อมนำความเสียหายมาให้แก่ตนเอง สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ข้อคิดจากข้อความนี้ตรงกับสำนวนใด ข้อหนึ่ง พูดไปสองไพเบี้ย ข้อสอง ปากหวานก้นเปรี้ยว ข้อสาม พูดดีเป็นศรีแก่ปาก ข้อสี่ ปากปราศัยน้ำใจเชือดคอ จากข้อความนะคะ เขาบอกว่าคนที่พูดจาดี อ่อนหวานอ่อนโยนย่อมมีแต่คนรัก ส่วนคนที่เย่อหยิ่งพูดจาไม่ไพเราะ ย่อมนำความเสียหายมาให้แก่ตนเองนะคะ ตัวเลือกในข้อหนึ่ง พูดไปสองไพเบี้ย หมายถึงคำพูดที่พูดออกไปอาจไม่เกิดประโยชน์นะคะ ซึ่งไม่ใช่ข้อคิดของข้อความที่ให้มานะคะ ข้อสอง ปากหวานก้นเปรี้ยว หมายความว่าพูดจาอ่อนหวานแต่ไม่จริงใจ ซึ่งไม่ใช่ข้อคิดที่ได้จากข้อความนะคะ ข้อสามค่ะ พูดดีเป็นศรีแก่ปาก หมายความว่าพูดจาดีย่อมเป็นที่นิยมชมชอบ ซึ่งตรงกับข้อความที่กล่าวนะคะว่าคนที่พูดจาดี ย่อมมีคนรักและเพื่อนมากนะคะ ดังนั้นคำตอบที่ถูกนะคะก็คือข้อที่สามค่ะ ส่วนข้อสี่นะคะ ปากปราศัยน้ำใจเชือดคอ หมายความว่าปากพูดดีแต่ใจคิดร้ายนั่นเองนะคะ ซึ่งไม่ใช่ข้อคิดของข้อความที่ให้มาค่ะต่อไปข้อที่เก้านะคะ อ่านข้อความแล้วตอบคำถาม การอ่านหนังสือให้จำได้ดีและเข้าใจมากขึ้น หนึ่ง เลือกเวลาอ่านหนังสือที่เหมาะสมกับตนเองมากที่สุด เช่น เวลาเช้า กลางวัน หรือเย็น เพื่อจะได้มีเวลาผ่อนคลาย สอง อ่านออกเสียงหรืออ่านไปพร้อมๆกับพูดทบทวน ข้อความที่อ่านไปด้วย จะช่วยให้เข้าใจมากยิ่งขึ้น สาม อ่านจบแล้วทำสรุปสั้นๆไว้ จะทำให้จำได้มากขึ้น สี่ อ่านอย่างเดียวไม่พอ ต้องฝึกทำแบบฝึกหัดด้วย เพื่อเป็นการเพิ่มความรู้ และไม่ควรนำเฉลยมาดูจนกว่าจะทำเสร็จ ข้อที่เก้านะคะ ถามว่าจากข้อความใครปฏิบัติตามคำแนะนำได้เหมาะสม มาดูตัวเลือกนะคะ ข้อที่หนึ่ง ป๊อปอ่านหนังสือแล้วฝึกทำโจทย์พร้อมดูเฉลยไปด้วย การอ่านหนังสือและฝึกทำโจทย์เป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่ว่าดูเฉลยไปด้วยเป็นการปฏิบัติตนตามคำแนะนำที่ไม่เหมาะสมนะคะ ดังนั้นข้อหนึ่งผิด ต่อไปค่ะ ข้อที่สอง ปุ้มอ่านหนังสือโดยไม่พัก เพราะกลัวจะไม่ทันในวันสอบ คำแนะนำนะคะ เขาบอกว่า ให้เลือกเวลาอ่านหนังสือที่เหมาะสมกับตนเอง จะได้มีเวลาผ่อนคลายนะคะ แต่ปุ้มอ่านโดยไม่พัก ดังนั้นเป็นการปฏิบัติตามคำแนะนำที่ไม่เหมาะสมนะคะ ข้อสองจึงผิด ข้อที่สามค่ะ ปรางอ่านหนังสือโดยไม่จดบันทึก เพราะไม่ชอบการเขียน คำแนะนำในข้อสามนะคะ อ่านจบแล้วทำสรุปสั้นๆไว้ จะทำให้จำได้มากขึ้น แต่ปรางอ่านอย่างเดียวโดยไม่จดบันทึก ดังนั้นปรางปฏิบัติตามคำแนะนำได้ไม่เหมาะสมนะคะ ข้อสามผิด ข้อสี่ค่ะ เปรียวอ่านออกเสียงโดยพูดออกมาเพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้น ตามวิธีการในข้อสองนะคะ อ่านออกเสียงหรืออ่านไปพร้อมๆกับพูดทบทวนข้อความที่อ่านไปด้วย จะช่วยให้เข้าใจมากยิ่งขึ้น ดังนั้นเปรียวปฏิบัติตามคำแนะนำได้เหมาะสมนะคะ คำตอบจึงอยู่ในข้อที่สี่นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สิบนะคะ พิจารณาภาพแล้วตอบคำถาม จากรูปภาพนะคะ เป็นสิ่งที่เราควรปฏิบัติทุกวันนะคะ แล้วก็มีข้อความมาให้นะคะ กินอาหารครบห้าหมู่ ดื่มนมทุกวัน งดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ ออกกำลังกายทุกวัน รักษาความสะอาด มีอารมณ์แจ่มใส นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ข้อสิบนะคะ ถามว่าจากภาพต้องการแนะนำเกี่ยวกับเรื่องใด โดยมีตัวเลือกนะคะ ข้อที่หนึ่ง ประโยชน์ของสารอาหาร ข้อสอง วิธีการดูแลรักษาสุขภาพ ข้อสาม ช่วงเวลาในการออกกำลังกาย ข้อสี่ ขั้นตอนในการรักษาความสะอาด มาดูข้อที่หนึ่งนะคะ ประโยชน์ของสารอาหาร ในภาพนะคะ ไม่ได้กล่าวถึงประโยชน์ของสารอาหารนะคะ ดังนั้นข้อที่หนึ่งผิด ข้อที่สองค่ะ วิธีการดูแลรักษาสุขภาพ การรักษาความสะอาด การกินอาหารครบห้าหมู่ มีอารมณ์แจ่มใส นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายทุกวัน ดื่มนมทุกวัน งดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะคะ เป็นวิธีการดูแลรักษาสุขภาพนะคะ ดังนั้นข้อที่สองถูก ส่วนข้อที่สามนะคะ ช่วงเวลาในการออกกำลังกาย และข้อที่สี่ ขั้นตอนในการรักษาความสะอาด ไม่ได้กล่าวถึงไว้ในรูปภาพนะคะ ดังนั้นคำตอบที่ถูกก็คือ ข้อที่สองค่ะ ต่อไปข้อสิบเอ็ดนะคะ พิจารณาแผนภูมิแล้วตอบคำถาม เป็นแผนภูมิแสดงจำนวนร้อยละ การขายปลาของร้านปลาสวยงามในเดือนธันวาคมนะคะ ข้อสิบเอ็ด จากแผนภูมิ เจ้าของร้านควรสั่งปลาชนิดใดมาขายเพิ่มขึ้น ในแผนภูมินะคะ มีปลากัดนะคะ ขายได้ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ปลากระเบนขายได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ปลามังกรขายได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ปลาทองขายได้ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ปลาคาร์ฟขายได้ ยี่สิบเจ็ด เปอร์เซ็นต์ จากแผนภูมินะคะ นักเรียนจะเห็นว่าร้อยละของการขายปลาทองนะคะ คือ ยี่สิบเก้า และปลาคาร์ฟคือ ยี่สิบเจ็ด ซึ่งมากที่สุดเป็นสองอันดับแรกนะคะ ดังนั้นเจ้าของร้านควรสั่งปลาทองและปลาคาร์ฟมาขายเพิ่มนะคะ ซึ่งตรงกับตัวเลือกในข้อที่สี่นะคะ